สวัสดีเช้าวันหยุด นักขัตฤกษ์นะจ๊ะ กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง มื้อนี้กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าวันหยุดของเรามื้อนี้ทำอะไรบ้างนะคะ มื้อนี้มีภารกิจที่ต้องพาลูกไปบำรุงรักษาแหน่จักหน่อย แล้วก็ไปกินข้าวส่ำนั้นล่ะพี่น้อง <laughs> โอเคนะจ๊ะ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ เพิ่งตื่นพี่น้อง เพิ่งตื่น โอ๊ย มีความสุขหลายได้ตื่นสวยๆ ปกติกับพี่น้องก็รู้ หลายๆคนก็รู้นะคะว่าตีสองสี่สิบนั่นคือเวลาตื่น ได้ตื่นเจ็ดโมงแปดโมงก็โอ้มีแฮงนะฮะ เฮ้อ สดชื่น ไปอาบน้ำกันเลยจ้า
อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อันดับแรกของเราคือ ไปจ่ายค่าห้องจ้า ไปจ่ายค่าห้องกัน เดือนนี้แพงที่สุด ที่เคยอยู่มาอากาศดีดีนะเขาก็จะล้างถังซักผ้าแก้มกับเขาไปจ่ายค่าห้องนี่นะจ๊ะออฟฟิศอยู่หั่นนะคะ ก็ค่าห้อง ค่าห้องเดือนนี้แพงสุด เท่าที่อยู่ที่นี่มา เพราะว่า อ่ามันมีตู้เย็นเข้ามาเพิ่มเนาะแล้วก็ช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกไปไสเวลาวันหยุดก็อยู่แต่ห้องบัดทีนี้อันยามมื้อคืนเวลานอนน่ะเวลาเฮ็ดงานมันร้อนคักร้อนอ้าวอีหลีพี่น้องนอนนี่เหงื่อเต็มนี่ก็เลยพากันนอนเปิดแอร์ยามมื้อคืนเออค่าไฟมันก็เลยพุ่ง เดือนนี้ค่าห้องก็ประมาณสี่พันนี่แหละจ้ะสี่พันบาทจ่ายค่าห้องเสร็จแล้วก็สิไปกินข้าวไปดูว่าเดี๋ยวนี้จะกินอะไรนะจ๊ะตอนนี้ก็ไปจ่ายค่าห้องมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องแล้วก็มากินข้าวนะคะ มาร้านเดิมนะคะที่เคยมาไทยอ่า กินส้มตำปลาย่างแต่มื้อนี้อันแต่มื้อนี้สิกินเป็นตามสั่งพี่น้องตามสั่งแล้วก็มีสั่งแนวมาสดร้อนๆง่ายๆนะจ๊ะมื้อนี้โอเคเดี๋ยวรอเมนูจ้ะอันนี้ต้มยำข้นให้เบิ่งนะข้นให้เบิ่งนะข้าวกันอันนี้ต้มยำรวมพี่น้องต้มยำรวมมิตรนะคะ มีหมูมีทะเลนะคะโอ้แต่แสบเนาะอันนี้ของแก้มเป็นอะไรกะเพราเนื้อนะคะนี่ของผิงกำลังมาอืมแต่แสบไปด้วยพี่น้องเดี๋ยวรอแป๊บนึงจ้ะอันนี้เป็นพริกแกงนะคะพริกแกงทะเลมากินน้ำกันจ้าพริกแกงทะเลจ้ะหอนๆเลยอืมอ่ะ ต้มยำ มันต้องแบบว่า มีแนวสด ต้มยำ ฮ้อน อืมน้ำตาแตก เนาะ ข้าวฮ้อน ไข่ดาวเยิ้มๆมาเบิ่งมาเบิ่ง อืม ไป กินแล้วก็สิไปเอ่อ เอารถไปเฮ็ดนะจ๊ะไปละ นี่ครับ มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะแต่ว่า ร้านนี้เขาไม่ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ด้วย ร้านนี้เขาไม่ได้ทำนะคะเปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องอย่างเดียว ติดถนนนะพี่น้องโอ้ยรถหลายครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะจ๊ะ ล่าสุดนะฮะไม่มีเพื่อนเล่นไปเล่นกับแมวแล้วนะฮะ <laughs> นั่งหาสร้างเฮ็ดรถ นะจ๊ะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์กับ เอ่อเพิ่นว่าเพิ่นสิสั่งมาให้จากศูนย์ เพราะว่าถ้าไปเฮ็ดข้างนอกมันอาจจะมีปัญหานะคะเพิ่นสิสั่งมาเบิกศูนย์ให้เพราะว่าเรื่องน้ำมันเกียร์มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนว่าซั่น อีน้ำเหมียว อีน้ำเหมียว น้องเหมียวน้องเหมียว แล้วก็สิเอารถไปล้างพี่น้องล้างเย้ยแดดนี่เจ้าเบิ่งเหือข่อยติล่ะเอานั่งอยู่ในห่มเด้อนี่ แดดคัก ถนนห้วยปราบนะคะแถวนี้เขาเรียกว่าอันนั้นบิ๊กซีห้วยปราบเห็นบ่บ่ทันเปิดย้อนติดโควิดเขาก็เลื่อนการเปิดออกไป อู่นี่ข่อยเคยมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตั้งแต่ตอนปีใหม่ ราคาก็บ่แพงเด้พี่น้อง รถตอนนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็สิไปล้างแล้วก็สิไป เฮ็ดแอร์นะคะ ก็ความหมายคือ ใช้เพิ่นก็ต้องบำรุงเพิ่นนำนะ มีคนเคยบอกผิงว่า มีรถก็ส่ำมีลูกพี่น้อง แม่นความเพิ่นอีหลีนะคะ เดี๋ยวสิมาเม้ามอยเรื่องรถให้ฟังนี่ ช่างเพิ่นกำลังเปลี่ยนอีกคันหนึ่งอยู่ก็รอ นะ อากาศร้อน เมื่อกี้ก็เกิดอุบัติเหตุไอ้มอเตอร์ไซค์มันลื่นถนนเขาเจ้ากำลังสร้างฝั่งพู้นมันเป็นถนนแบบ เขาเปิดหน้ายางหน้าถนน บัดทีนี้รถมอไซค์เข้ามามันก็ลื่นล้มพนักงานเป็นนั่นสาวโรงงานล้มบึบรถโอ้ยตาลิตนเปียกหมดสงสัยเลิกงานวะ เป็นขี้ตมเนาะเละหมดตาลิตนให้ นะฮะ พาเอ่อ แก้มมาเปลี่ยนบรรยากาศเอ่อฮันนีมูนพี่น้อง ดีดีมาล้างรถนะจ๊ะ อยู่ข้างนอกโอ้ยได้นั่งมองเย็นๆในจักเทื่อนึงบ่เนี่ย เออ เมื่อกี้ไป <laughs> ติดถนนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องโอ้ยฮ้อน นี่มาค่าแค่เขามีห้องแอร์ให้อยู่พี่น้องเอ้ย
อ๋อสามสิบหกจุดเจ็ดนี่ฮ้อนมากเลยนะ
<laughs>
นอนเฮา
สวีทกันบ่ฮะโอ้ยเนาะ <laughs> สบายพี่น้องคอยคอยคอยถามว่า พี่นอนได้ไหมครับง่วง ได้ค่ะสบายตามสบายได้ค่ะว่าซั่น <laughs> มีกันอยู่สองคนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง ไปเอารถมาล้าง เข้าห้องมาเนี่ยอื้อเจ้าเบิ่งแดด แดดตาย ร้านนี้เป็นร้านครั้งแรกที่ไปล้างกะภายนอกก็สะอาดอยู่พี่น้องแต่ว่าภายในบ่ปานใดนะคะ เบิดภารกิจสิ้นสุดภารกิจของมื้อนี้ ออกบ้านตั้งแต่แปดโมงเช้า ฮอดห้องบ่ายโมงพี่น้อง ไปแต่ยังกินนั่น ส้มตำนะคะ
อยากซุ่มๆฮ้อนๆด้วย
เดี๋ยวไปอัดคลิป ไปพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีค่ะ